ห้าสามศูนย์สองห้า ศูนย์สี่แปดสาม ห้า สองเก้าสี่ อะไรอะ ห้าศูนย์ป่ะหรือ
ค่ะ
ครับ
แปดศูนย์
ไม่เป็นไรครับคุณป้าเห็นเลขอะไรพูดเลยครับ
เดาได้ค่ะเดาได้ค่ะ
มาตรวจตา น้ำตาไหล แล้วระเคืองตา เราคิดว่า เนี่ยจะเป็นต้อหรือจะเป็นอะไรไม่รู้เราคันๆเนี่ยคิดว่าเราเราโดนฝุ่นโดนแดดอะไรอย่างเงี้ย
อาการของเราเป็นยังไงครับคุณป้าครับ
ค่ะ
ก็ ตามันพอจะมีพอจะมีน้ำตาไหลอะไรเงี้ยแล้ว
ค่ะ
คันๆอ่า
คันๆเนาะเนี่ยเป็นคุณป้าเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นประมาณเดือนหนึ่งอะ
ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่
มีคันตา น้ำตาไหลตาแดงเป็นข้างไหนคะคุณป้า
คันใช่ อ่า เป็นทั้งสองตา
เป็นทั้งสองตานะ
ตอนแรกก็ไม่เป็นนะคราวนี้เราทำบ้านอาจจะ
พวกนี้อ่ะฮะ ค่ะ ทำ
อืม
ขี้ฝุ่นอะไรเงี้ย
บ้าน อืมอืม พอ
ตา
อืม
โดนขี้ฝุ่นก็รู้สึกจะเคือง
ใช่
ก็คือมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนไข้มีอาการเหล่านี้
เออ เออ
ฝุ่นแสงนี่มีไหมฮะ
แสงแดดก็เป็น เป็นตัวหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดอาการเคืองตา
อืม
หรือว่า
ใช
เหรอครับ
่
รู้สึกแสบตาได้เนาะคุณป้านะ
ใช่
แล้วนอกจากที่มันแบบเคืองๆคันๆอย่างเงี้ย
อ่า
คุณป้ามีอาการอย่างอื่นด้วยไหมคะ ตามัวหรืออะไรมีไหมคะ
มีมัวมัว
มัวๆด้วยใช่ไหมคะ
นะ
คือก็ชัดบ้างเป็นบางช่วงที่น้ำตาไม่ไหล
ทำ ใช่ ใช่
ไอไออาการที่น้ำตาไหลนี่มันเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับเวลาเรา
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะ เอ่อ น้ำตาไหลจริงๆมันเกิดขึ้นได้จากสองสาเหตุใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งก็คือมันมีการระคายเคืองที่เยื่อบุตา
อือฮึ
แล้วมันก็มีน้ำตาไหลออกมากับอย่างที่สองก็คือน้ำตามันออกมาปกติเนี่ยค่ะ
ใช่ อ่า
แต่ว่าท่อน้ำตาที่จะเดรนน้ำตาออกเนี่ยมันตัน ท่อน้ำตาเนี่ยปกติมันจะเชื่อมจากตรงหัวตาเนี่ยเข้าไปที่จมูก
ครับ
ใช่
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าคนที่อายุมากเนี่ยเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆเนี่ยมันหย่อน มันจะทำให้ท่อที่เคยกลวงเนี่ยค่ะมันมันตีบตันลงมา
อือฮึ
เพราะไม่มีเนื้อเยื่อที่มันตึงแล้วดึงดึงให้มันโป่งอยู่
ครับ
พอมันตันนานๆเนี่ยมันก็จะติดกันไปเลยค่ะ น้ำน้ำก็จะไหลเข้าลงลงสู่จมูกไม่ได้
อืม
มันก็จะเอ่ออยู่ตามตา
ครับ
แล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกับไหมอย่างที่มันมีเยื่อแดงๆสองตาเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้คือที่เราเห็นเห็นลักษณะแบบนี้คือต้อลม
อืม
อันนี้คือข้างนี้คือต้อลมนะคะ
ที่เป็นมานานแล้วนะ
ส่วนข้างนี้คือต้อเนื้อ
แสดงว่าคุณหมอดูก็รู้เลยฝั่งหนึ่งเป็นต้อลมฝั่งหนึ่งเป็นต้อเนื้อ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ มันเป็นแยกข้างแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วต้อลมกับต้อเนื้อเนี่ยกลไกการเกิดเนี่ยคือเกิดจากการที่มันโดนแสงแดดหรือว่า
อือฮึ
ภาวะฝุ่นหรืออะไรก็ตามที่มันระคายเคืองมาเป็นระยะเวลานานๆ แล้วทำให้เยื่อบุตาเนี่ยมัน ผิดปกติไปเกิดจากการระคายเคืองซ้ำๆแล้วซ้ำอีกนะคะก็เกิดอย่างของคุณป้าเนี่ยถ้าเกิดสังเกตด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ต้องไปไปตรวจด้วยเครื่องก็จะเห็นว่าตาของแกข้างซ้ายเนี่ยมันจะมีเหมือนวุ้นๆ
อือฮึ
ที่ตรงตาขาว
ใช่ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยคือต้อลม
อ่า
อ๋อต้อลม
ปกติมันจะเรียบ
ครับ
ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้อลมเนี่ยมันก็จะเป็นบุนๆขึ้นมาเนื้อนูนๆ
อืม
พวกนี้มันจะแดงง่ายค่ะ เวลาโดนฝุ่นโดนลมปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ระคายเคืองค่ะ
ครับ
ส่วนต้อเนื้อก็ถ้าเกิดอันนี้ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วค่ะ ว่ามันคืบเข้าไปในตาดำ
ใช่
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นเป็นแผ่นเนื้อที่คืบเข้าไปในตาดำก็จะเรียกว่าต้อเนื้อ
อ๋อก็คืออาการเดียวกันแต่แสดงว่าต้อต้อลมเนี่ยมันเกิดจากตาขาวก่อน
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อเกิดจากตาขาวแล้วอักเสบมากเข้ามากเข้าพัฒนาไปลามเข้าไปถึงตาดำจะกลายเป็นต้อเนื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการวัดสายตาค่ะ ก็ใช้คุณป้าอ่านตัวเลขจากชาร์ตอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือที่คุณกิฟถืออยู่ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ปิดตาวัดทีละข้างนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณป้าลองอ่านเลยค่ะ ตัวเลขตั้งแต่แถวแถวแรกลงมา
ข้างบนครับ
เก้าสี่ หกศูนย์ห้า
ครับ
สองแปดสามเก้าสี่ ห้าสามสอง ห้าเก้า สามสี่เก้าห้าแปด ห้าสามศูนย์สองห้า ศูนย์สี่แปดสาม ห้า สองเก้าสี่ อะไรอะ ห้าศูนย์ป่ะหรือแปดศูนย์
ครับ ไม่เป็นไรครับคุณป้าเห็นเลขอะไรพูดเลยครับ
เดาได้ค่ะเดาได้ค่ะ
แล้วก็
บรรทัดต่อไปครับ
ห้าสามเก้าสองห้า ได้แล้วมัวแล้ว
มองไม่เห็นเลยนะ
ทีนี้ต่อไปก็
มัว
อ่าเดี๋ยวบรรทัดต่อไป
ให้ให้ให้มองผ่านรูเข็มเล็กๆนะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนี้นะฮะ
ค่ะ ปิดลงมาแล้วก็คุณป้า
อ่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคุณป้าท่านนี้
ก็ของคุณป้าเนี่ยน่าจะมีปัญหาค่ะ เรื่องสั้นยาวเอียง
อืม
อะไรก็ไม่รู้ละ เดี๋ยวต้องต้องมาวัดต้องมาตรวจเพิ่มเติมดูเพราะว่าคุณป้าสามารถอ่านได้ถึงบรรทัดบรรทัดประมาณหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็พอใส่ไอ้พินโฮเนี่ยหรือรูเข็มอ่านคุณป้าอ่านออกมาได้อีก
ครับอันนี้แหละฮะ อืม
อีกประมาณอีกเกือบบรรทัดกว่าๆเลยนะคะ ค่ะ
อันนี้คือการทดสอบในเบื้องต้นแต่ทีนี้ก็จะมาดูอีกทีว่าในเรื่องของอ่าละเอียดขึ้นแล้วโดยใช้เครื่องเครื่องมือต่อไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับอ่ะตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรต่อไปครับคุณหมอ
ค่ะ ก็ ก็ ก็จะตรวจด้วยเครื่องมือที่
อ่า
ที่หมอตาต้องมีทุกคนนะคะก็คือ
ครับ
คือใช้กล้อง กล้องตัวนี้ก็จะขยายนะคะ ทำให้เห็นลูกตาได้ชัดขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้เรามองเห็นไปถึงข้างในในจอตาได้เลยนะคะ
อืม
ในการตรวจใช่ค่ะ
ด้วยเครื่องนี้นะฮะ
อันนี้ก็คือตาข้างเห็นไหมคะว่ามันขยายออกมาค่อนข้างใหญ่มากนะคะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็นี่คือตาข้างที่คุณป้าเนี่ยมีต้อเนื้อ ตอนนี้แสงที่หมอส่องอยู่ตรงอยู่ตรงตรงตรงหัวของต้อเนื้อพอดีนะคะ
อืม ครับ อืม
จะเห็นว่ามันลามเข้ามาในตาดำของคุณป้า นะคะ
ครับ
นี่เห็นนะคะ เอ่อ มองลึกเข้าไปตรงนี้เป็นม่านตา แล้วก็จะเห็นข้างในเนี่ยของคุณป้าเนี่ยมีต้อกระจกด้วยเล็กน้อยนะคะ เริ่มเริ่มเป็น
อ๋อที่สะท้อนออกมาเล็กๆนั่นนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ตรงกลางรูม่านตานะคะ
ครับ
เอ่อ สิ่งที่อยู่ด้านหลังรูม่านตาก็คือต้อกระจก ก็คือก็คือเลนตา
อืม
ซึ่งของคุณป้าเนี่ยมี
ครับ
มีขุ่นขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูเปิดของ
ท่อน้ำตา
ของท่อน้ำตานะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ดูรูก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่ได้มีอาการอุดตันอะไรนะคะ จะเห็นว่าตาเนี่ยมีเส้นเลือดที่ขยายขึ้นมาค่ะ แดงขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลักษณะของการอักเสบของต้อ ของต้อเนื้อนะคะทำให้คุณป้าเคืองได้นะคะ
อืม
อื่นๆที่จะดูก็คือ คือดูลักษณะของน้ำตาของคุณป้าเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณขอบตาล่างนะคะ จะมีแนวเหมือนแนวแววๆขึ้นมาเป็นน้ำตาเนี่ยค่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยนะคะ ปกติแล้วมันควรจะเยอะกว่านี้ของคุณป้าก็มีลักษณะของตาแห้งด้วย
อ๋อ
คือน้ำตาค่อนข้างน้อยนะคะ พวกนี้ก็จะเคืองได้ง่าย ส่วนทางหางตาเนี่ยของคุณป้าจะเห็นว่ามีเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีลักษณะตาขาวที่ไม่เรียบนัก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของต้อลม ตาข้างซ้ายคุณป้าก็มีอาการเคืองด้วย จะเห็นว่า เห็นไหมคะว่าตาขาวของคุณป้าเนี่ยไม่ได้เรียบเรียบลงไป
อ๋อมันจะนูนๆขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อ เนื้อวุ้นๆขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ มีเส้นเลือดแดงเนี่ยใหญ่ๆอยู่แถวเนี้ยนะคะ ขยายตัวขึ้นมาก็เป็นการอักเสบ
ปกติในตาอ่าเส้นเลือดในตาขาวเนี่ยมันจะไม่ไม่ชัดขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ชัดขึ้น
คุณหมอครับอาการของคุณป้าเนี่ยจะว่าไปแล้วก็ยังถือว่ายังไม่แรงเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเป็นอาการแค่เริ่มต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ เอ่อ จริงๆแล้วกลุ่มคนไข้แบบนี้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นการรักษาจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง
ครับ
ก็คือการใช้ยา ก็จะเป็นการใช้ยาหยอดตาเพื่อลดการระคายเคือง
อืม
กับอีกแบบก็คือการผ่าตัด
อืม
ซึ่งก็ต้องมีข้อบ่งชี้นะคะ เอ่อ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดก็คือ ถ้าต้อเนื้อเนี่ยมันลามเข้ามาจนบังการมองเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ที่เราต้องลอกมันออก
ครับ
นะคะ ก็คือมันต้องลามมาบังตรง ตรงกลางของตาดำเลยล่ะค่ะไม่ใช่ว่าแค่อยู่ขอบๆ
อืม
แต่ของคุณป้า
แต่ของคุณป้ายังอยู่ขอบขอบ
ค่ะ ยังอยู่ขอบๆค่ะยังไม่ถึงตรงกลางตา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณป้าก็ไม่ต้อง ยังไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัด
อืม
นะคะ การใช้ยาก็จะเป็นการใช้ยาตามอาการเนี่ยคุณป้าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเคืองตาใช่ไหมคะ เราก็จะให้ยาที่ลดอาการเคือง ลดอาการแดงอักเสบค่ะ
แต่อ่ะแล้วอย่างนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
อย่างของคุณป้าที่เราได้พูดคุยเนี่ยคุณป้าเขาเอ่อมีอาการผิดปกติทางการมองเห็นเนี่ย
ค่ะ
ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นเองแล้วเขาก็มาหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ายังนิ่งนอนใจ
ค่ะ
เป็นไปเรื่อยๆไม่หาไม่หาเป็นปีหลายปีเข้าผลที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรฮะมันจะเป็นไปมากกว่าคุณป้าไหมครับ
ใช่ ก็ ก็มีโอกาสที่มันจะเป็นไปได้มากกว่านี้ คือมัน ถ้าเกิดมันคืบเข้ามาตรงกลางอะค่ะ
อือฮึ
ต่อให้เราผ่าตัดลอกมันออกเนี่ย มันก็จะยังมีแผลเป็น ของของรอยที่เนื้อมันเกาะอยู่อะค่ะ
อืม
อยู่บนตาดำอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเร็วก็จะดีกว่า
อืม ใครที่มีอาการนะครับอย่างที่คุณป้าระคายเคืองน้ำตาเริ่มไหลอักเสบเนี่ยควรจะมาหาหมอแต่เนิ่นๆ
ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อการรักษาที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วอย่างคุณป้านี่ก็แค่หยอดตาไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ คุณป้าเริ่มมีสายตายาวนิดหน่อยนะคะก็สามารถตัดแว่นใส่ได้
อืม
คุณป้าก็จะชัดขึ้น ไม่ต้องเพ่ง
อืม
ถ้าเพ่งมากมันก็จะยิ่งน้ำตาไหล เพราะว่าตามันจะแห้ง
อืม
เวลามันเบิ่งตาต้องเพ่งใช่ไหมคะ
คุณหมอครับแล้วอย่างอย่างของคุณป้าเนี่ยก็คือไม่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ในกรณีถ้าเกิดสมมติรักษาไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสกลับมาเป็นอีกได้ไหมครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ทำการผ่าตัดไปแล้วค่ะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกเหมือนกัน
อืม มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ถ้ายังต้องโดนปัจจัยเสี่ยงอย่างที่บอกก็คือแสงแดด
อืม
มันก็จะเป็นการระคายเคืองและทำให้เนื้อเนี่ยที่มันเดิมมันสงบดีอยู่แล้วเนี่ยโตขึ้นมาใหม่ได้
อ๋อได้ใหม่
ได้ค่ะ
นะครับและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่ได้มีอาการแบบนี้
ค่ะ
เขาจะมีวิธีการป้องกันตัวในการที่จะเป็นต้อเนี่ยเขาควรจะมีวิธีไหนในการป้องกันครับคุณหมอ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ป้องกันที่ปัจจัยเลยละกันปัจจัยที่ทำให้เกิดก็คือแสงแดดค่ะ
อืม
ก็พยายามใส่แว่นกันแดดตลอดนะคะเวลาเราถึงเวลาเราเป็นคนเมืองเนี่ยขับรถอยู่ในรถเนี่ยก็ต้องใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ
อืม คือบางคนอาจจะเข้าใจว่าแหมใส่เป็นแฟชั่น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันป้องกันดวงตาของเรา
เป็นการถนอมใช่ค่ะ ดวงตา
นะครับแต่ก็ต้องเลือกแว่นตาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเลือกแว่นตาเลือกเลนส์ที่มันกันรังสี ยู วี ได้จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณป้าก็ต้องใส่ยาหยอดตาใส่แว่นตาตัดแว่นนะครับจะได้ไม่กลับมาเป็นอีกวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณป้าขอบคุณครับขอบคุณคุณป้าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ